เรามาเล่ากันต่อเลยนะครับ หลังจากที่พี่บิ๊กไป test MT09 มาเนี่ยก็คือออกจากศูนย์มาแล้วนะครับ ก็กำลังกลับบ้านครับกลับจังหวัดเลย ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนน้ำหนักเนี่ยพี่บิ๊กไม่ทราบนะครับ MT09 ตัวใหม่ก็คือเป็นตัว standard นะครับ ราคา 439,000 บาทนะครับ พี่ปิ๊กไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักกว่า R7 นะครับ ก็คือมันอาจจะ 180 กว่าๆเหมือนกัน R7 เนี่ยมัน 188 MT09 ก็อาจจะประมาณนั้นนะครับ 190 นะครับ ก็ จุดต่างก็คืออยู่แล้วนะครับ ระหว่าง Naked กับเป็นรถสไตล์ replica นะครับ R7 ก็คือเป็นสปอร์ตจ๋านะครับ ก็แน่นอนนะครับที่ขึ้นไปนั่งก็คือ MT09 นั่งสบายมากก็คือติดใจเลยครับนั่งสบายก็ จริงๆ พี่ปิ๊กก็เคยใช้ Naked มาก่อนนะ 650 เป็น CB 650F อันนั้นคือหนักเอาเรื่องหนักหนักแบบไม่มีเหตุผลหนักแบบเพราะว่าเขาเป็น4สูบเรียง แต่อันนี้คือเป็น cross plane crankshaft เป็น CPT 3 สูบก็มีน้ำหนักเบากว่า ด้วยเฟรมด้วยอะไรต่างๆ ก็คือใช้ วัสดุ ที่มันเบากว่ามีน้ำหนัก ไม่หนักมาก ทีเนี้ยรายละเอียดรถนะครับ ก็คือรถเนี่ยมันมีquick shifter ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ แล้วก็มี traction control มี ระบบอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะ ถามว่ารถเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีระบบพวกเนี้ย MT09 เนี่ยพี่มองว่ามันจะอันตรายมาก อันนั้นเนี่ยพี่ปิ๊กลองเปิดดูเลยก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเป็น R7 เนี่ยก็คือรถดิ้นมันจะทำให้กวาดแล้วล้มก็คือล้อหมุนแน่นอน แต่ MT09 ที่เปิด เกียร์หนึ่งไปสังเกตล้อหลังมันจะดิ้นดิ้น แต่ว่าก็คือมันตัดช่วยครับ ก็คือมัน save ช่วยก็คืออาการที่ว่าล้อที่จะแบบทำให้เราหมุนเราปัดเนี่ยก็คือไม่มีเพราะมันมี traction ช่วย ทีเนี้ย quick shifter เนี่ย บอกได้เลยว่าเนียนมากที่มาจากโรงงานนะครับ เนียนเนียนมากคือต่อนี่แบบ รอบประมาณ 4,000 กว่าๆขึ้นนี่ก็คือแบบเนียนเลย เนียนคือแบบต่อ2 3 4ก็คือเนียนเนียนเลยครับ เนียนก็คือมัน แล้วก็ท่อนะครับพี่ปิ๊กแอบตกใจตอนสตาร์ทออกจากศูนย์ท่อเดิม คือแบบต้องดับเครื่องแล้วก็ลงไปดูท่อเดิมว่ามันเปลี่ยนท่อมาหรือเปล่า คือ เราเคยเห็นในคลิปในอะไรก็หลายหลายช่องหลายอะไรแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยพอตัวเองเนี่ยขึ้นมาคร่อมอยู่บนรถ รู้สึกว่า มันดังเพราะมาก อันนั้นคือเป็น 650 650 ก็หมุนกล้องไปให้ดูหน่อย อันนั้นคือท่อเดิม อันนั้นมันจะเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ เนี่ยคือพี่บิ๊กเคยใช้ 650 ของ Honda เนี่ยสี่สูบเขาจะเป็นไฟฟ้าเลย เงียบมากแต่ MT09 นะครับ ทีนี้เรามาต่อ MT09 คือไม่ได้เงียบเลยครับ คือเราไปขับเนี่ย เอาจริง ๆ ถ้าบางคนถ้าไม่ได้ซีเรียสเนี่ย คือรถเวลาเราไปนั่งเนี่ยก็คือมันได้ความเร้าใจได้ สุ้มเสียงที่เป็น CPT เนี่ยคือมันเพราะอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเท่เรื่องอะไรก็คือไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยก็ได้ถ้าจะขี่แบบไม่ต้องห่วงว่าจะโดนปรับ โดนตำรวจโดนพี่จ่าเรียกเนี่ยคือเอาท่อเดิมไปเลยก็ได้ ก็คือเราขึ้นไปนั่งคือแบบเร้าใจ
เสียงเพราะอยู่แล้ว
ทีเนี้ย เดี๋ยวพี่จะมาเล่าตรงนี้เลยคือตัดส่วนรายละเอียดต่างๆหลายคนพอทราบดีอยู่แล้วแหละว่า MT-09 มันมียังไง เดี๋ยวพี่ปิ๊กจะมาเล่าตรงนี้หัวข้อสำคัญก็คือพี่ปิ๊กใช้ R7 นะครับ CP2 แล้วพี่ปิ๊กมาขับเครื่องยนต์ที่เป็น ดูก็จะดูรถก่อนที่ปิ๊ก ที่เป็น crossplane เหมือนกันแล้วเป็น3สูบมันต่างยังไง MT-09 พี่ปิ๊ก เปิดโหมด1นะครับก็คือโหมดที่แรงที่สุดกับ R7 นะครับที่เป็นเดิมๆที่ไม่มีโหมดการขับขี่ไม่มี traction อะไรนะครับ ถ้าเป็นโหมด1 MT-09 นะครับกับโหมด กับ R7 เนี่ยก็คือเดิมๆเนี่ย ถ้าเปิดคันเร่ง R7 พุ่งกว่า R7 พุ่งกว่านะครับ รู้สึกได้เลยว่าเกียร์1ถึงเกียร์ พี่ปิ๊กขับเนี่ยไม่ได้ออกถนนใหญ่มากก็คือรถมันเยอะ เกียร์1ถึงเกียร์4หรือเดาว่าเกียร์5เลยเนี่ยคือ R7 ปื๊ดกว่านะครับ แล้วทีนี้ลองปรับลงมาโหมด2โหมด3ของ MT-09 นี่ไม่ต้องห่วงเลยคือแบบนุ่มมากขับได้สบายก็คือมือใหม่ก็ขับได้ก็คือลองขับโหมด3ก่อนแล้วค่อยขับมาแล้วค่อยปรับมาโหมด2แล้วพอขับชินมือขับ ชินเครื่องยนต์นะครับขับชินfeeling รถอะไรต่างๆก็ค่อยใช้โหมด1อันนี้คือมองว่าไม่อันตรายนะครับมือใหม่ก็ขับได้แต่ R7 นี่พี่ปิ๊กบอกเลยว่ามันไม่มีโหมดใดๆนะครับดิบ คือดิบมากดุมากโหดมากต้องระวังมือใหม่นี้ต้องระวังเลยเพราะมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรช่วยมันจะต่างตรงนี้เท่านั้นเอง นั่นแหละก็คือไม่ว่าจะเป็น MT-07 ก็แล้วแต่ เหมือนกัน ทีนี้อัตราเร่งเนี่ย โหมด1ของ MT-09 เนี่ยก็คือจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะหน่วงๆกว่า R7 เพราะเขาเป็นรถ3สูบขึ้นมาแล้วคือ torque มันจะไม่มันเป็นรถ torque เยอะแหละแต่ว่าคือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ CP2 นะครับมันจะไม่สู้ R7 แรงต้นเนี่ยก็คือ R7 เนี่ยมันปิดนิดเดียวคือมันมาแล้วต้องระวังนะครับ R7 แต่ MT-09 เนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาก็คือมันต้องใช้ มันไปกึ่งๆระหว่าง4สูบกับ2สูบครับคือเขาเป็น3สูบมันก็ต้องรอรอบมันมานิดนึงมันถึงจะพุ่งแต่ R7 นี่ไม่ต้องรอหาอะไรนะครับมาเลยต้องระวังดีๆมันจะต่างตรงนี้แหละนิดนึงที่พี่ปิ๊ก ส่วนตัวเนี่ยขับ R7 ก็คือ ฟันธงได้เลยว่าตรงนี้คือ R7 มันดิบกว่าก็คือรอบมันมาตั้งแต่ รอบต้นๆเลยคือแรง torque มาตั้งแต่รอบต้นๆเลย MT-09 มันอาจจะขึ้นชื่อในเรื่องของ แรง torque มหาศาลแต่คือมหาศาลในที่นี้คือมันต้องรอรอบนะครับ มันไม่อันตรายเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีช่วยอะไรต่างๆ โอเคส่วนในเรื่องของ feeling การขับทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคขึ้นไปนั่งเนี่ย ขับ แบบน้ำหนักเบามากขับสบายนะครับคนซ้อนก็นั่งสบายฟันธงเนี่ยคนซ้อนสบายไหม
สบายค่ะ
คนซ้อนสบายนะครับสบายกว่า CB 650ด้วยซ้ำ
นั่งสบายมาก
สบายติดใจไหม MT-09
ติดใจค่ะ
กับ R7 ซ้อนอันไหน R7 นี่แบบทรมานใช่ไหม
โอ้ ไม่อยาก
ทรมานร่างกาย
ไม่อยากจะขึ้นไปซ้อนเลย
นั่นแหละคือแต่คนขับ R7 เนี่ยคือก็มัน
ขอขับดีกว่า R7 อ่ะมันกว่า
คือขับ
ซ้อนเยอะเลยอ่ะ
คือมันเป็นรถที่แบบว่าเหมาะกับการขับคนเดียว ไม่ได้บอกว่าซ้อนไม่ได้ R7 แต่ว่ามันเหมาะกับการขับคนเดียวมากกว่าซ้อนก็คือขับเล่นตอนเย็นอะไรแบบนี้ได้คือออกทริปไกลๆมันก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงมีทักษะในการซ้อนก็คือต้องคุยกันนิดนึงอาจจะจอดพักไปเรื่อยๆเป็น100 กิโลพักแบบนี้ก็ได้ แต่ MT-09 นี่คือสัก200 โลนี่คือสบายทริปหนึ่งก็คือจบเลยคือว่าไปเที่ยวเนี่ยก็คือจบแบบบอกได้เลยว่า มันเป็นรถที่แบบ คือพอแล้วแหละถ้าเกิดว่าพี่ปิ๊กสมมุตินะถ้ามี MT-09 อีกสักคันนี่คือว่าพอแล้วแหละก็คือไม่อยากได้ตัวพันตัวอะไรแล้วแหละเพราะว่าด้วยอายุด้วยอะไรต่างๆก็คือจะให้ไปขับ200บวกอะไรแบบนั้นคือคงไม่ไหวครับก็คือด้วยวุฒิภาวะด้วยครอบครัวด้วยอะไรต่างๆก็คือเราอายุอันนี้คือถ้าเราพลาดไปมันก็ ไม่มีใครดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้ครับก็คือสมมุติว่าเรามี09เนี่ยเราขับแบบโอเคเรามีรถเทคโนโลยีที่แบบ ก็ถือว่า สุดแล้วแหละถ้าจะสุดก็เป็นขยับไปเป็นSP นะครับตัว483,000หรือเปล่า489,000นี่แหละนั่นแหละ ก็ตีเป็น490,000แล้วกันก็ได้รถที่มีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาก็เป็นโช้คหน้าก็เป็น โช้คหลังเพิ่มขึ้นมานั่นแหละ ก็มีในเรื่องของปั๊มบนเพิ่มขึ้นมาด้วยส่วนจุดอื่นๆก็พี่บิ๊กไม่แน่ใจว่าต่างอะไรตรงไหนบ้าง แต่บอกได้เลยว่าราคาเท่านี้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับรถออปชั่นเท่านี้นะครับเอามาใช้งานขับท่องเที่ยวเวลาวันหยุดนะครับอาทิตย์ละครั้งพาภรรยาออกไปเที่ยวถ่ายรูปอะไรต่างๆก็คือ มันขับที่แน่ๆก็คืออย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วมันสบายนะครับนั่งสบายคือมันจะไม่เมื่อยอย่างเราที่ไปเที่ยวเนี่ยอย่างถ้าเราเอาพวกสปอร์ตหรือเป็นพวก Naked พวก superbike ไป มันจะมีอาการล้านะครับ150กิโลขึ้นนี่ล้าอยู่แล้วนะครับล้าทีนี้พอเราไปเที่ยวนี่ก็คือมันจะบางทีเนี่ยมันหมดสนุกด้วยอากาศเมืองไทยเนี่ยมันร้อน เราก็จะไปนอนแผ่แทนที่จะได้ไปถ่ายรูปสวยๆนั่นแหละแต่ถ้าเป็น Naked ที่พี่บิ๊กไปเขาใหญ่มาใช้650ไปเนี่ย มันไม่มันเท่า MT-09 บอกเลยคนละเรื่องกันเลย MT-09 มันกว่าทุกอิริยาบถทุกไอ้นี่ทุกเกียร์ อันนั้นคือเราก็จะจอดถ่ายรูปได้ทุกโค้ง ทุกที่ที่เขามีการถ่ายรูปที่จุดเช็คอินต่างๆมันจะเก็บได้เยอะกว่าถ้าเป็น R7 นี่ คนขับก็จะเมื่อยคนซ้อนก็จะหมดสนุกอันนั้นมันจะก็ต้อง นั่นแหละแล้วแต่โจทย์ใช้งานบางคนก็เอามาซัดเล่นR7 มันก็ตอบโจทย์ครับหมอบหล่อๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่าคนที่ใช้ R7 แล้วก็มาขับ MT-09 3สูบระหว่าง2สูบกับ3สูบ crossplane เป็นยังไงโอเค อันนี้พี่บิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวรถเยอะแล้วอันนี้ก็จะเข้าภูพานเป็นเขตหนองบัวลำพูนะครับบ้านพี่บิ๊กเนี่ยอยู่จังหวัดเลย ก็มาอุดรก็ไม่ยากครับ115กิโล รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็พอ จริงๆขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้มาง่าย แต่วันนี้พี่บิ๊กมาทำงานด้วยก็คือมา ฝากเอกสารลูกค้าด้วยก็ ถือโอกาสไปรับเห็นป้ายทะเบียน R7 ก็เลย test MT09 ได้เลยก็เพิ่งตัวใหม่เนี่ยพี่บิ๊ก test ไปแล้วอยู่ขอนแก่นแต่ว่าอันนั้นคือ test ในศูนย์นะครับไม่ได้ออกถนนแต่อันเนี้ยคือได้ test ถึงเกียร์5เกียร์6ก็ถือว่ารู้แล้วแหละว่ามันเป็นรถเดิมเป็นแบบเนี้ยโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวปิดฝาก น้องอุ้มปิดคลิปให้หน่อยเอามารับป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียน
เพิ่งได้นะครับป้ายทะเบียนโอเคบ๊ายบาย
ป่า